คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้มีการควบรวมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้มาอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการพัฒนาชุมชนโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2559 เป็นต้นมาโดยมีวิสัยทัศน์ให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นแหล่งทุนที่สำคัญของสตรีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน จังหวัดกาญจนบุรีมีการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยในปี 2566 มีผลการดำเนินงานดังนี้ จังหวัดกาญจนบุรีมีการรณรงค์ให้สตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป สมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้มีโอกาสได้เข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำและได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ซึ่งปัจจุบันจังหวัดกาญจนบุรีมีจำนวนสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 243,513 คน มีสมาชิกประเภทองค์กรรวมจำนวนทั้งสิ้น 1,153 องค์กร การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2566 จังหวัดกาญจนบุรีได้อนุมัติเงินทุนหมุนเวียนให้สมาชิกไปดำเนินการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นเงินรวมทั้งสิ้น 275 ล้านบาท แยกเป็นประเภทอาชีพต่างๆดังนี้ ด้านเกษตรกรรมเป็นเงิน 212.28 ล้านบาท คิดเป็น 77.19% ด้านอุตสาหกรรมเป็นเงิน 8.14 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 2.96 ด้านพาณิชย์และบริการเป็นเงิน 28.13 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 10.23 ด้านคหกรรมเป็นเงิน 12.72 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 4.63 ด้านหัตถกรรมเป็นเงิน 13.62 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 4.95 และด้านศิลปกรรมเป็นเงิน 100,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 0.04 ในปีงบประมาณ 2566 จังหวัดกาญจนบุรีมีผลการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ คิดเป็นร้อยละ 9.98 ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด และจังหวัดกาญจนบุรีได้พิจารณาอนุมัติลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ และอัตราดอกเบี้ยผิดนัดจำนวน 62 สัญญา มีสตรีได้รับผลประโยชน์รวม 1,553 คน จากการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดกาญจนบุรีที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นรูปธรรม ส่งผลให้กรมการพัฒนาชุมชนได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2566 ประเภทสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการที่ 3 กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 1 ให้แก่สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าม่วง นอกจากจะให้บริการด้านการสนับสนุนเงินทุนในการประกอบอาชีพ และสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพให้แก่สตรีแล้ว จังหวัดกาญจนบุรียังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาด ผ่านกิจกรรมตลาดนัดสีชมพู โดยดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 กำหนดดำเนินกิจกรรมในทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา กิจกรรมภายในตลาดประกอบด้วย การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กลุ่มสมาชีพชุมชน ผู้ประกอบการโอท็อป ผลิตภัณฑ์จากแปลงโคกหนองนา ร้านค้าจากตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ รวมจำนวนประมาณ 50 ร้าน มีกิจกรรมส่งเสริมการขายเช่น การแจกคูปองแลกซื้อสินค้า โดยในปัจจุบันมียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น 1,256,000 บาท โดยเม็ดเงินเหล่านี้จะกระจายคืนสู่สมาชิก สตรีผู้ประกอบอาชีพ เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป ในปีงบประมาณ 2567 จังหวัดกาญจนบุรีได้รับจัดสรรงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนเป็นเงินรวม 18.99 ล้านบาท จำแนกเป็นงบบริหารจัดการกองทุน 2.09 ล้านบาท เงินอุดหนุน 900,000 บาท และเงินทุนหมุนเวียน 16 ล้านบาท เราเชื่อมั่นว่าผู้หญิงทุกคนมีความสามารถและศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ถ้าเมื่อใดที่มีโอกาสในการแสดงพลังสตรีนั้นออกมา ย่อมสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมและโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้